มีใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่หรือเปล่าครับทุกคนเวลาเราทำการกดอัดหน้าจอในมือถือเวลาเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันดันมีอาการภาพค้างและก็กระตุกครับทุกคนเออซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเชี่ยอะไรนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้มีวิธีแก้มาวิธีหนึ่งครับทุกคนเป็นวิธีแก้เวลาเราทำการกดอัดหน้าจอในเกม Minecraft ของมือถือเนี่ยภาพมันจะไม่ค้างเลยครับทุกคนแล้วก็จะไม่กระตุกแล้วนะซึ่งผมไปได้วิธีมาจากต่างชาตินะครับทุกคนแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะซึ่งมันคืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go เอาละครับผมครับสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ที่ดูการและกดติดตามที่ดูก้อยกันด้วยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนแก้บั๊กอย่างที่บอกไปได้เลยนะครับผมทุกคนเป็นบั๊กที่เวลาเรากดอัดหน้าจอใน Minecraft มือถือเนี่ยมันจะมีอาการภาพค้างนะครับทุกคนซึ่งผมบอกก่อนเลยนะมันน่าจะเป็นคนส่วนน้อยนะครับที่มีอาการนี้นะครับทุกคนหลายๆคนก็อาจจะไม่เป็นนะผมเห็นคนไทยไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะส่วนมากจะมีแต่ต่างชาติแต่ผมคือหนึ่งในนั้นครับทุกคนในเชื่อที่มันเป็นเว้ยซึ่งมันก็ทำให้ผมไม่ได้เล่น Minecraft ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมมีวิธีแก้แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันแก้ยังไงนะครับผมทุกคนซึ่งไอ้บั๊กนี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มเป็นตอนที่ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองศูนย์ นะตั้งแต่เวอร์ชันนั้นขึ้นมาครับทุกคนมันก็จะมีอาการบั๊กนี้เกิดขึ้นเว้ยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้เล่นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไงตอนนั้นมันก็ยังเล่นได้ปกติอยู่นะครับผมทุกคนแต่พออัปเดตเป็น หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองศูนย์ เนี่ยมันดันมีอาการบั๊กซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นห่าอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับทุกคนว่าอาการบั๊กเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือมันจะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนเวลาเราทำการกดอัดคลิปเนี่ยคือตัวเกมมันจะค้างแล้วก็ขยับแล้วก็ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยเออคือทำห่าอะไรไม่ได้เลยมันก็จะค้างอยู่เงี้ยครับทุกคนแล้วมันก็จะขึ้นว่า Minecraft ไม่ตอบสนองนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กเพราะอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนเออ Minecraft มันก็ไม่แก้สักทีจนตอนนี้แม่งเวอร์ชันห่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับทุกคนมันก็ยังไม่แก้สักทีหรือว่าเป็นเพราะที่โทรศัพท์ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือเราก็แค่ไปตั้งค่าในแอปที่เราอัดหน้าจอครับทุกคนเราต้องตั้งค่าให้มันเป็นแบบว่าปิดเสียงนะครับทุกคนเออปิดเสียงนี่ก็คือเวลาเราอัดคลิปเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงในเกมด้วยนะครับคือจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับทุกคนนี่แหละมันก็คือข้อเสียที่ผมได้บอกไปต้นคลิปนะครับทุกคนแต่มันก็แลกมากับการที่เราได้อัดคลิป Minecraft ได้นั่นเองครับผมทุกคนเออผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นห่าอะไรนะ Minecraft เนี่ยและแน่นอนครับทุกคนคลิปนี้มันก็มีเพียงเท่านี้เลยเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ว่าครับผม ไป จบ <laughs> สั้นๆเลยวิธีแก้แค่นี้